ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ สาวกจอดำนะคะ ไม่ได้เสิร์ฟจอดำให้คุณผู้ฟังถึงเตียงถึงที่นอนนานแล้ว คืนนี้จะทำให้แบบว่าเต็มคาราเบลเลยสัก 20 นาทีเนาะ แล้วนางฟ้าจะไปดูซีรีส์ เรื่องใหม่เข้ามานะคะ ฆ่าเงียบ <laughs> เรื่องอะไรไม่รู้ว่าฆ่าเงียบหรือว่าเงียบฆ่าเนี่ย มาค่ะ topic จอดำคืนนี้นะคะ มันเป็นพลังงานความรักที่แบบว่า น่ารักตะมุตะมิเนาะของใครสักคนหนึ่งที่ให้นางฟ้าสื่อสารผ่านไพ่ให้คุณผู้ฟังได้ดูนะคะ ในชื่อ topic คือ ใครคลั่งรักคลั่งไคล้หลงเสน่ห์คุณหนักมากเลยในตอนนี้นะคะ พลังงานใบแรกนะคะ Devil สินะคะ Devil The Star นะคะ Page of Pentacles เด็กดื้อโปรไฟล์ดี เกลี้ยวกราด พลังงานของ The Star ราศีกุม Page of Pentacles นะคะธาตุดินพฤษภกันย์มังกร 11 1 15 19 12 The Star นะคะ แล้วก็มีพลังงานของ Devil พลังงานของผู้หญิงผู้ชายหมายเลข 15 คนคนนี้นะคะ เขาตกหลุมรัก เขาหลงเสน่ห์คุณ คุณอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุม คุณอาจจะเป็นคนที่แบบสวยสังหาร สวยพิฆาต สวยวัวตายควายล้ม สวยระเบิดระเบ้อ สวยไม่ปรึกษาใคร <laughs> เขามองเขาส่องคุณในแพลตฟอร์มโซเชียล ความเป็น The Star อย่างน้อยมันต้องสืบได้ทางสาธารณะ คุณอาจจะเป็นคนเด่น คนเด่น คนดังในแพลตฟอร์มโซเชียล หนุ่มน้อยเด็กดื้อถือเงินคนนี้นะคะ Page of Pentacles พี่สาวครับ พี่สาวร้อนเงินเหรอครับ ทำไมพี่สาวต้องการเงินเยอะจัง คล้ายๆว่าคุณอาจจะโพสต์ว่าแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่ แต่ว่ามีหนุ่มน้อยนะคะ มาคลั่งรักคลั่งไคล้ 11 15 19 12 ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้เขา จะกินยังไม่มีเลยอะ จะเอาอะไรมาเปย์คุณน่ะ แต่ได้แอบมองแอบส่องก็ฝันหวานเคลิ้ม ในความหยาดเยิ้มของคุณ คุณอาจจะเป็นอินฟูยูทูบเบอร์ดารานางแบบนักแสดง หรือว่าอาจจะเป็นคนที่แบบว่า มีคนติดตามมากมาย อยู่ๆน้องคนนี้คนคนนี้นะคะ ก็กระดึงเข้ามาเจอแพลตฟอร์มโซเชียลคุณแล้วรู้สึกแบบ เอ๊ะ คุ้นๆ อุ๊ย ทำไมหน้าตาเหมือนคนเคยรู้จัก พอฟังเสียงแล้วรู้สึกเหมือนแบบว่า อ้าว ชอบจังเลยอะ นั่งดูสักรอบสองรอบ เกิดปาฏิหาริย์รักในใจของเขาซะงั้นน่ะ ดูแล้วแบบ โอ้ยอยากได้อยากได้อะ อยากปีนเกลียวอะ อยากเล่นของสูงนะคะ ความ Devil บังเกิดค่ะ รักเกิดในโซเชียลค่ะ พลังงาน Devil คนที่คลั่งรักคลั่งไคล้คุณนะคะ เขาอาจจะเกิดเดือนมกรา พฤษภา กุมภานะคะ กันยา เขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกร ราศีพฤษภ ราศีกุมนะคะ ราศีกัน ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้นะคะ เห็นคุณแล้วใจมันตกลงไปที่ตะตุ่ม งงมาก จากที่ไม่ค่อยสนใจชีวิตก็อาจจะแบบว่า ฟังเพลงเล่นเกม ดูแบบแอปขายของนู่นนี่นั่น แต่พอมาได้รู้จักคุณได้เจอคุณทักหา ส่งข้อความหา ส่งเพลงไปจีบ พยายามพูดจาหวานล้อมหลายสิ่งหลายอย่าง แต่คุณก็ไม่สนใจ คุณก็หมางเมิน คุณก็ทำเหมือนแบบว่า น้องคะ กลับไปตั้งใจเรียนนะคะ ไม่เอานะ <laughs> เหมือนพลังงานของคุณเหมือนแบบ balance ให้เขารู้สึกว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้ ทุกสิ่งอย่างอ่ะ มันไม่ใช่แบบที่เธอคิดนะคะ คุณวางตัวดี เขายิ่งชอบ ยิ่งคลั่งรักคลั่งไคล้ยิ่งอยากได้อยากมี อยากได้คุณ อยากเดทกับคุณ save รูปของคุณ ช่วยกดไลค์ ช่วยแบบแชร์ หลายสิ่งหลายอย่างที่คุณโพสต์ในแพลตฟอร์มโซเชียล หนุ่มน้อยธาตุดินคนนี้ อยากช่วย อยากทำให้พี่ประทับใจ เอาอกเอาใจหวานล้อม นางฟ้ามองว่าตอนนี้คนที่แอบคลั่งรักคลั่งไคล้คุณนะ คุณรู้หรือเปล่าว่ามีหนุ่มน้อยธาตุดินนะคะธาตุดินกำลังคลั่งรักคลั่งไคล้เดอะสตาร์อย่างคุณอยู่ มีออกมาแค่สองธาตุนะ มีดินกับลมนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่าคุณเกินเอื้อม แต่ทำไงได้ก็มันชอบไปแล้วอะ พอชอบมันก็มีความหื่นกระหือรือที่อยากจะได้อยากจะแบบว่าเกาะติดแจนะคะ หลายครั้งที่เขาแบบแอบคิดแอบวิเคราะห์ว่าเอ๊ะทำยังไงดีนะจะได้ชวนคุณออกเดทไปเจอคุณหรือบอกคุณตะโกนบอกให้คุณรู้ไปเลยว่าชอบคุณมากขนาดไหน แต่คุณก็ไม่สนใจไม่หันมามองทำเป็นแบบว่าไม่รับไม่รู้ไม่ฟังนะคะ ก็ความเป็นเดอะสตาร์ของคุณน่ะเขารู้ใช่สิคุณจะมาสนใจอะไรกับเด็กเด็กน้อยถือเหรียญคุณคงไปเอาป๋าแบบหล่อๆรวยๆสายเปย์ฟาดเงินให้ทีละฟ่อนสองฟ่อน อย่างเขามันก็แค่เศษเงินหลังตู้เย็นของคุณแม่ จะเอามาเปย์คุณได้แค่ไหนกันเชียว <laughs> พลังงานคือแบบมีรุ่นน้องหนุ่มน้อย คุณผู้ฟังเป็นใครกันเนี่ย เที่ยวไปหว่านเสน่ห์ให้เด็กๆรุ่นน้อง เขาอาจจะแบบกำลังอยู่ในช่วงวัยรุ่นสร้างตัว แล้วคุณก็เข้ามาทำให้เขาหายเหงา หายเครียด อยากจะแก่แดด อยากจะโตขึ้นกว่านี้นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลคุณแอบมองแอบส่องเป็นเพื่อนคุณแบบ add มาหรือยังไม่รู้หรือว่าเป็นเพื่อนลับๆคอยกดไลค์คอยส่งคลิปคอยทักหาเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมนู่นนี่นั่นแต่คุณก็ไม่ว่างตอบคุณอ่านบางทีคุณอ่านคุณไม่ตอบเขารู้สึกใช่สิก็ผมมันแค่เด็กถือเหรียญนะคะอารมณ์เขาเหมือนแบบ เขาคงจีบคุณไม่ติดหรอกเขาก็ได้แค่แบบแอบมองแอบคลั่งไคล้แอบกรี๊ดแอบเอาคุณไป imagine จินตนาการคนคนนี้ฝันถึงคุณบ่อยมากเลยนะเอาคุณออกจากหัวไม่ได้คุณเนี่ยเที่ยวไปสิงในหัวเขาเนี่ยเขาเครียดเขาปวดใจปวดใจ แบบ เขารู้นะคะว่า บางทีคุณอาจจะมองว่าโอ้เขาแบบว่าเป็นอะไรมากหรือเปล่าเป็น stalker มาตามแบบว่าคอยสืบคอยส่องเรื่องราวของคุณไม่หรอกค่ะเขาปลื้มเขาชื่นชมถ้าจะให้ดีก็จากปลื้มชื่นชมก็เป็นไปได้ไหมในชีวิตจริงนะคะ เขาเคยฝันถึงคุณเคยแบบบอกรักคุณเคยแบบนู่นนี่นั่นกับคุณในความฝันเขาอยากให้มันเกิดขึ้นในชีวิตจริงหนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุดินพฤษภกันมังกรคนนี้11 15 19 12นะคะอยากให้ The Star ของนางฟ้ารู้ว่า น้องเขามาดีเขาจริงใจนะถึงเขาจะแบบว่าเปย์ offer ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้เหมือนแบบคนที่แบบอวดรวยใส่คุณน่ะเขาไม่มีหรอกความร่ำรวยแต่ว่าความหนุบหนับน่ากินความเด็กอะมันทำให้คุณแบบว่า กระชุ่มกระชวยได้นะเขานะคะพยายามที่จะเหมือนแบบว่าแซวแทะโลมทำให้คุณรู้ว่ากินเด็กเป็นอมตะนะแต่ถ้าเขาได้รู้ความจริงว่าลึกๆแล้วคุณอาจจะชอบรุ่นพี่ไม่ชอบรุ่นน้องเขาคงแบบเสียใจ fail Devil ปีศาจร้ายในใจ ในจิตวิญญาณของหนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้รู้สึกว่าถ้าหากว่าวันหนึ่งได้ควงคู่ได้เจอหน้าได้ออกเดทมี passion กับคุณนะโอ้โตเลยค่ะโตแบบก้าวกระโดดเลยจากแบบสมมติว่าอายุ 20-30 กลายเป็นแบบว่าแก่แดด 40 50 60 ไปเลย คนคนนี้นะคะ เขาอาจจะแบบอยู่ในแพลตฟอร์มโซเชียลคุณมาตั้งแต่แบบ 5 ปี 10 ปีที่แล้วอะสมมุติว่า 5 ปีที่แล้วคุณเพิ่งอายุ 30 เขา 25 หรือคุณ 25 เขา 15 20 อะไรเงี้ยเขาก็โตมาพร้อมกับคุณแต่แบบพอโตเต็มตัวเขารู้สึกว่าแบบโอ้โฮคุณเนี่ยแหละเป็นสเปคมากๆเลยนะคะ มีรุ่นน้องนะคะธาตุดินนะคะคลั่งรักคลั่งไคล้ราศีมังกรราศีพฤษภราศีกันย์ กรี๊ดใส่คุณค่ะเหมือนแบบว่าอารมณ์มันเหมือนแบบปลื้มมากๆเลยอยากถ่ายรูปคู่กับคุณอยากไปไลฟ์สดไป on ไปนั่งข้างๆคอยปฏิบัติพัดวีนะคะ เดี๋ยวนี้ ไม่มีแบบใครบูลลี่เรื่องอายุกันแล้วครับพี่สาวดูสิอย่างแบบว่าคุณแอปทักษอรนะ แบบยังรักกับนนกุลได้เลยอายุห่างกันตั้ง16 ปี พี่สาวคิดอะไรมากมายนะคะ อารมณ์ของเขาเหมือนแบบว่า ดูสิคนเด่นคนดังอ่ะก็มีแฟนเด็กกินเด็กเยอะแยะไป จะมากลัวอะไร คือคุณเหมือนแบบวางตัวนิ่งทำตัวแบบ หยิ่งๆเชิดเชิดหมั่งเมิน นางฟ้าไม่รู้หรอกนะว่าคุณน่ะมีแฟนมีคนข้างกายหรือเปล่า แต่ว่าใจของคุณมันเหมือนแบบนิ่งมากที่จะแบบ ไม่ไปแบบว่า คล้อยตามคารมคำป้อยอของเขานะคะ ความรักความเสน่หาความชอบที่มันมีมาก เขาบอกเลยว่าเขาไม่เคยเป็นอะไรมากมายขนาดนี้ เขายอมรับว่า ผู้หญิงอย่างคุณผู้ชายอย่างคุณเนี่ย โดนใจตรงใจเป็นสเปคเขามากๆเลยนะคะ หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้ เขามีพลังงานของความแบบ อยากจะบอก อยากจะตะโกน อยากจะสารภาพ ขับรถไปแว้นหน้าบ้านคุณ พาคุณไปออกเดทดินเนอร์ไปเที่ยว ระวังนะคะ เขาอาจจะมาดักรอ ถ้าคุณเคยแบบโพสต์ location คุณอยู่โซนนั้นโซนนี้ เขาอาจจะขับรถมาจอดรอคุณแถวๆบ้านคุณด้วยนะคะ ในสังคมของเขาเพื่อนฝูงคนรอบข้างญาติพี่น้องนะคะ ก็มองว่าเขาดีอ่ะ เขาก็โปรไฟล์ดีน่ารักดูเจ้าชู้ดูมีเสน่ห์นู่นนี่นั่น แต่พอแบบมาเทียบกับคุณเขาดูตัวเล็กตัวน้อย ดูเป็นแบบว่า เป็นคนที่แบบว่าต้องเจียมเนื้อเจียมตัว แม้ว่าตัวจริงชีวิตจริงเขาจะเจียมเนื้อเจียมตัวกับคุณแต่ว่า passion ทางความรู้สึก Devil จิตวิญญาณของเขามันเหมือนแบบว่าอยากจะเขม่นขย้ำนะคะ ขม้ำคุณเนี่ย คุณเป็นคนที่ทำให้เด็กน้อย หนุ่มน้อย สาวน้อยคนนี้ รู้สึกแบบว่าว้าวุ่น เอาเธอออกจากหัวไม่ได้ เธอทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ ทั้งที่คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไรเขาเลย <laughs> คุณอาจจะไม่ได้ทำอะไร คุณก็อยู่สวยๆหล่อๆของคุณ แต่ว่าคนคนนี้คิดว่าคุณน่ะ บางทีก็แบบสื่อถึงเขา พูดถึงเขา โพสต์ถึงเขา นะคะ ความรู้สึกของคนที่คลั่งรักคลั่งไคล้คุณคนนี้ มันเป็นพลังงานของรุ่นน้อง อายุห่างกัน 1 ปีถึง 19 ปีเนาะ มีเลข 1 ถึง 159 1 ปีถึง 19 ปี เขาอยากจะพูดหรือบอกให้คุณรู้ว่า อย่าคิดเช่นนั้น อย่าคิดว่าอายุเป็นกำแพง เป็น อุปสรรคในการแบบดีลกันคบกัน หรือถ้าคุณน่ะไม่ชอบรุ่นน้อง คุณก็ลองเปิดใจดู ลองไปกินข้าว ไปนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ นั่งข้างๆเป็นตุ๊กตาหน้ารถให้เขาพาไปแว้นไปไหนก็แล้วแต่ คุณอาจจะประทับใจเขาก็ได้นะคะ น่ารัก มันเป็นความคลั่งรักที่แบบ พี่อะสูงสุดสอย สูงเกินเอื้อม เป็นระดับเดอะสตาร์ ผมมันก็แค่มดตัวเล็กๆที่คอยที่จะแบบว่าไปกัดพี่ให้พี่แบบคันๆเจ็บๆนะคะ ถ้าคุณรู้ตัวแล้วว่ามีรุ่นน้องมาชอบมาจีบบอกเลยว่าเขาว่า imagine จินตนาการเอาคุณเก็บไปฝันแบบเยอะมาก ฝันแบบโอ้ฝันเช้าฝันเย็นนะคุณผู้ฟัง ปีศาจร้ายในใจของเขาอะอยากจะ ถอดจิตวิญญาณไปสิงที่เตียงไปหาคุณที่บ้านนะคะ ถ้าคุณโพสต์รูปเซ็กซี่รูปไหนโดนใจตรงใจเขาคนนี้เซฟหนักมากนะคะ เต็มโทรศัพท์ไปหมดเลยล่ะ แล้วก็ดูมองดูอาจจะเคยแบบเอารูปคุณกับเขาไปเข้าแอปแล้วไปแบบว่า ประกบติดกันแบบนั้นก็เป็นไปได้ เพราะว่าความแบบชอบคลั่งรักมากแบบเป็นสเปค คุณอาจจะเคยพูดกับเขาตรงๆว่าแบบน้องพี่แบบคิดกับน้องแบบพี่น้องอะไรแบบเนี้ยเขาก็เหมือนแบบห่อเหี่ยวเซ็งอกหักเฮิร์ตบ้าง แต่ในใจอีกด้านหนึ่งด้านปีศาจร้ายด้าน Devil ของเขาอะเขาไม่สนหรอก ในความฝันเขาชนะคุณไปแล้วนะคะ คือเหมือนแบบว่าไม่เป็นไรเลย แค่แบบได้แอบชอบแอบปลื้มได้ชื่นชมได้คลั่งไคล้คุณแค่นี้เขาก็แบบสุขใจเหลือเกินแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นจริงเขาคงแบบโอ้ตายตาหลับบรรลุอะนะคะ หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้นะคะ อาจจะเกิดวันเสาร์วันพุธวันอังคารวันศุกร์ได้ เขาอาจจะเกิด ปีหมา ปีลิง ปีไก่ ลิงไก่หมา มะโรง ฉลูนะคะ แล้วก็มีพลังงานของปีจอได้ ผู้ชายคนนี้ผู้หญิงคนนี้รักชอบปลื้ม Imagine จินตนาการถึงคุณ อาจจะมีบ้างที่แบบพยายามสืบว่าคุณมีแฟนหรือยัง สเปคคุณเป็นเช่นไร ทำไมดูคุณดูแบบ มีความรักชูอะไรอย่างเงี้ย ใครดูแล support offer คุณหรือเปล่า เขาอยากจะไปสร้างอนาคตวันนี้เขาอาจจะเป็นแค่เด็กถือเหรียญ ในอนาคตเขาอาจจะเป็น king ถือเหรียญก็ได้ คุณอย่าปรามาส อย่าเขาเรียกว่าด้อยค่าเขานะ ให้โอกาสเขาหน่อย เขาจะพยายามที่จะแบบทำให้มันดี ทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะ คนคนนี้หลังจากวันนี้ไปจะลุกหน้าจีบคุณหนักมาก มันมีเลข15เนาะ อาจจะหลังจากเมื่อวานอะวันนี้วันที่16ใช่ป่ะ หลังจากเมื่อวานเป็นต้นไปจะลุกหน้าจีบคุณหนักมาก ได้ไม่ได้ช่างมันขอให้ได้ทำไว้ก่อน <laughs> ประมาณว่าแบบได้บอกความในใจกับคุณทั้งหมดคือมันสุดแล้วอะค่ะนะคะ หนุ่มน้อยสาวน้อยธาตุดินคนนี้เป็นคนน่ารัก friendly ดูดีดูมีความมั่นใจ แม้ว่าเหรียญที่เขาถือมันจะเป็นความรักที่มีให้คุณแบบเป็นเหรียญเล็กๆในสายตาคุณแต่สำหรับเขา มองว่ามันยิ่งใหญ่มาก เขาไม่เคยเป็นแบบนี้กับใครที่ผ่านมาเพื่อนๆเขาก็จะว่าเขาแบบเธอมันโง่งมงายทำไมไม่จีบเราไปชอบ FC นางฟ้าทำไมเขาไม่สนใจเธอหรอกเธอมันบ้านะคะเขาอาจจะโดนคือเอาเรื่องของคุณกับเขาไปปรึกษาคนอื่นเขาอาจจะโดนคนอื่นว่าว่าแบบมันไม่ใช่มันเป็นไปไม่ได้เขาไม่เอาแกหรอกเพ้อเจ้อ แต่หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนั้นก็เหมือนแบบก็ไม่เป็นไรขอให้ฉันแอบรักเขาอยู่ตรงนี้มองส่องดูเขาเฉิดฉายเจิดจรัสแบบนี้แค่นั้นก็ปลื้มก็ฟินแล้วนะคะรู้ไหมคะมีรุ่นน้องนะคะคลั่งรักคลั่งไคล้อยากได้คุณ แอบเก็บ คุณรูปคุณความรู้สึกที่มีกับคุณไป imagine จินตนาการหลายรอบต่อหลายรอบ นะคะเขาส่องคุณหนักมากส่องจนเขารู้สึกว่าเขาเหมือนแบบป่วยอะเหมือนแบบป่วยหรือเปล่าวะกูเป็นอะไรวะโดนของหรือเปล่าวะ FC นางฟ้าทำของใส่หรือเปล่าจริงๆ FC นางฟ้าอาจจะไม่ได้ทำอะไรเลยก็แค่โพสต์รูปโพสต์คลิป แค่นี้มันก็ทำให้เขาแบบรักหลงปวดหัวปวดหัวคิดถึงคิดถึงอยากพูดอยากบอกคุณอยากทำอะไรให้คุณรู้ แต่คุณก็ทำตัวนิ่งๆไงเป็นตุ๊กตาล้มลุกหมั่งเมินเขาไม่สนใจไม่มีสักคำเลยว่าแบบ น้องเป็นไงบ้างน้องโอเคไหม ทำอะไรอยู่ไม่มีเขาอะเสียใจนะคะที่คุณแบบไม่ได้แบบสนใจเขาเลยแต่ลึกๆก็คือความแบบเดวิลความแบบเสน่หามันมีมากกว่าความเสียใจมันก็เลยเป็นความสุขในแต่ละวันที่ได้ส่องได้มองได้แบบพยายามที่จะแบบว่าเอื้อมมือคว้าเดอะสตาร์อย่างคุณนะคะคนที่เข้ามาฟังอาจจะเป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะราศีกุมเมถุนตุล คนที่มาคลั่งรักคลั่งไคล้คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร เขาอยากให้นางฟ้าสื่อสารบอกคุณว่า ลองหันไปมองเขาสักนิดนึงตอบข้อความเขาบ้างอย่าดองแชทเขาทักอะไรมาพูดอะไรมาก็คุยกับเขาหน่อยนะคะเปิดดูคลิปที่เขาส่งให้หน่อยเขา ชุ่มชื่นหัวใจมากที่แบบว่าได้มาตกหลุมรักคลั่งไคล้คุณแบบนี้นะคะ คุณกับเขานะคะอาจจะมีตัวอักษรวอแหวนนะคะวอแหวนนอหนูกอไก่ปอปลารอลิงบอใบไม้ ต่อเต่าสอเสือ มอม้า ออ่าง พอพาน อาจจะเป็นชื่อนามสกุลคุณกับเขา คุณกับเขาอาจจะแบบมีการเป็นเพื่อนกันในแพลตฟอร์มโซเชียลหรือว่าเจอยังไม่ได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆกัน หรือถ้าบางคนเจอตัวจริงแล้ว คุณอาจจะไม่รู้หรือว่ามองข้ามเด็กน้อยหนุ่มน้อยคนนี้ไป อาจจะเป็นรุ่นน้องในโซเชียลหรือคนที่เป็น FC ของคุณ หรืออาจจะเป็นคนในองค์กรที่คุณคิดว่า impossible น่ะนางฟ้าเป็นไปไม่ได้หรอกแม้ว่าเด็กมันจะน่ากินแต่เราก็ต้องหักห้ามใจ <laughs> คุณผู้ฟังก็เหมือนแบบต้องแบบว่าเชิดๆเลิศๆอยู่บนเขาเรียกว่าอยู่บนท้องฟ้าแบบนั้นของคุณน่ะนะคะ แต่หนุ่มน้อยสาวน้อยคนนี้ หลังจากวันนี้เขาจะ take action ประกาศกู่ก้อง บางทีอาจจะโพสต์อะไรแบบโจ่งครึ่มให้คุณรู้ว่าชอบครับชอบครับนะคะ นี่แหละค่ะ ความรักน่ารักตะมุตะมิ คนที่กำลังคลั่งรักคลั่งไคล้ตกหลุมรัก หลงเสน่ห์คุณมากๆเลย วันนี้เวลานี้เขาก็กำลังมองรูปคุณ ฟังเสียงคุณ ดูแพลตฟอร์มโซเชียลคุณ แล้วก็แบบหัวเราะคิกคักนะคะทำให้คุณแบบสื่อให้คุณรู้ว่า โอ้ มีคนคนหนึ่งอยู่ฟากฟ้าจักรวาลเนี่ยคิดถึงคุณมากๆเลยนะคะ น่ารักนะคะ ถ้าคุณผู้ฟังแบบมองโลกแบบสวยๆอะไม่ได้แบบคิดอะไรมาก ถ้าคุณผู้ฟังยังโสดหรือว่า ก็ลองดูก็ไพ่ก็เชียร์นะคะ เพราะว่าความแบบเด็กถือเหรียญของเขาอะเขาไม่ดื้อค่ะ เขาแบบยอมค่ะ เขาแบบว่าอยากอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ฟังเพื่อความบันเทิงถ้าตรงกับใครก็ดีใจด้วยนะคะ มีเด็กคลั่งรักคุณหนักมาก รุ่นน้องอายุน้อยกว่า 1 ปีถึง 19 ปีนะคะ บ๊ายบาย ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ